สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้ ได้ เสี่ยงโชคเลขเด็ดๆแน่เรา นะคะ ลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าวันนี้เสียงเออเนาะเดี๋ยวก่อนนะคะ ดูจ้อง ลืม ให้เด่นก่อน ถ้าไม่ให้เด่นเดี๋ยวแทงยากเนาะ เดี๋ยวเล่นยาก ให้เด่นของเราเนาะ ตามนี้เลยค่ะ เด่นจัดคือ6นะคะ เด่นจัดประหลัดบอกคือ6นาน นะคะ ฮานอยมัดรวมของเรานะคะ วันนี้ปังมาก ปังสุดๆ ปังผุดๆ ปังไม่รู้จะปังยังไงละ ปกติมาทั้ง3ตัวเลย4ตัวเลย เนาะ0127 สุดยอด วันนี้มา สุดยอดมากๆค่ะ อ่ะพรุ่งนี้เราตามต่อเนาะ พรุ่งนี้เอาปังๆอีก หุ้นวีด้วยนะคะ รวมหุ้นวีด้วย อันนี้ชุดรวมของเรานะ เยอะไปหน่อยนะ เลิกเล่นเอานะคะ แต่2ตัวน่าจะไม่ต้องนี่เนาะ3ตัวเราก็ตัดเล่นเอานะคะ ตัดเอาที่หามก็ได้ถ้าใครชอบหามนะคะ เลขหามนี่ก็ ไม่กี่ชุดนะ1 2 3 4 5 6 6ชุดนะคะ เลขหามเอาตัวเด่นมาไอ้นี่นะคะ ตัวเด่นมาตัดเล่น นะ เบิ้ลวันนี้เป็นไงบ้างเบิ้ล99โอ้สุดยอดได้เบิ้ล99ด้วย เน้นๆ19โอ้ได้เยอะได้เยอะวันนี้ นะคะถ้าพอถึงรอบปกติเรายังจะพอเดาทางได้เนาะ ว่าเราจะไปเล่นตัวไหนกันถึงไม่อยู่ในนี้ก็ นั่นนะคะ จะได้ปังๆกันเข้าไปดู ในเว็บ ที่เราเล่นหวยไม่ใช่เล่นหวยเนาะ เรียกว่าเว็บออกหวยเนาะ นะคะน้องๆฮานอยมัดรวมของเราเหมือนเดิมขอให้ปังๆนะพรุ่งนี้หุ้นวีเนาะพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เขายังชั่วหน่อยมีแต่หุ้นวีนะ ใครอยากเล่นก็เล่นใครไม่เล่นก็ผ่านนะคะ หุ้นวีของเราหรือจะเล่นแต่ฮานอยก็ได้เนี่ย4 6เลยเด่นของเราพรุ่งนี้เนาะ0ก็เด่นแต่สู้2ตัวนี้ไม่ได้ นะ4 6ไม่ได้ ลาวสตาร์นี่ลาวสตาร์ของเราโอ้วันนี้เข้ามาเนี่ยวันนี้ โอ้ยอยู่คนละมุมเลยเนาะ ตายแล้ววันนี้ไม่เข้าเลย ลาวสตาร์ ไม่เข้าทั้งรูดทั้งเจาะก็แย่หน่อยนะวันนี้นะ ปฐมฤกษ์เลย ปกติไม่รูดก็เจาะเนาะ แต่วันนี้ไม่เข้าทั้งรูดทั้งเจาะพรุ่งนี้เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ นะคะน้องๆเอาใหม่นะ พรุ่งนี้เอาฮานอยก็ได้ ฮานอยเราเคยชอบเล่นหุ้นวีก็เล่นหุ้นวีไป เนี่ยถ้าเข้าชุดนี้ก็เล่นชุดนี้นะคะ เฉพาะหุ้นวีนะ หุ้นวี นะคะ เนี่ยแต่อันนี้เขามีของเขาอยู่แล้วฮานอยเนี่ย ทำของฮานอยเนี่ยเล่นได้หมดทุกหุ้นทุกหวยทุกหวยทุกหุ้นนะคะ โอ้พูดผิดพูดถูกเริ่มละ โอ้ย ขออภัยค่ะ ไม่นั่นก็ไม่ได้ ไม่งั้นปวดหัวเนาะ ตามนี้นะคะ ขอให้รวยๆปังๆกันนะคะ ยังเหลือชุดหนึ่งชุดใหญ่ชุดยาวชุดเด็ดของเรานะคะ อันนี้หุ้นชุดรวมของเราหุ้นน้อย สุดปังสุดปังทุกวันปังปังทุกวัน ขอให้ปังปังอีกนะคะพรุ่งนี้ ลาวสตาร์ด้วยประมาณนี้ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ